สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้สำรวจข้อมูลปัญหาและความต้องการของกลุ่มเกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ พบว่า กลุ่มปลานิลคุณภาพคอลาด เป็นกลุ่มผู้เลี้ยงปลานิลในพื้นที่ตำบลบางบ่อ มีความต้องการแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ จากภาวะผลผลิตล้นตลาด และปัญหาปลาน็อกตายเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน โดยการใช้วิธียกระดับผลผลิตทางการเกษตรให้เกิดมูลค่าด้วยการแปรรูป ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อร่วมแก้ปัญหาและพัฒนาความต้องการของเกษตรกรดังนี้ หนึ่ง ประสานสำนักงานประมงอำเภอบางบ่อ เพื่อให้คำแนะนำในการวางแผนการผลิต และการปฏิบัติการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดี หรือ จี เอ พี ของกรมประมง สอง ประสานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการจัดทำบัญชีรายรับ รายจ่าย การคำนวณต้นทุนการผลิต และการตลาด และคณะผู้บริหารการคลังจังหวัดสมุทรปราการ ยังให้การสนับสนุนงบประมาณ เพื่อศึกษาดูงาน ในการพัฒนาการเลี้ยงปลาแบบครบวงจร สาม ประสานสำนักงานเกษตรอำเภอบางบ่อ เพื่อขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชน และการพัฒนาเพื่อยกระดับเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สี่ ประสานธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank เพื่อให้คำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และแนวทางการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน ห้า เชื่อมโยงสถาบันการศึกษา เพื่อให้คำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ หก ประสานสำนักงานสหกรณ์จังหวัด เพื่อให้คำแนะนำในด้านการจัดตั้งสหกรณ์ และการบริหารจัดการกลุ่มในรูปแบบสหกรณ์สำหรับการดำเนินการของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการเชื่อมโยงกลุ่มเกษตรกรที่มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในรูปแบบเดียวกัน โดยการสร้างเครือข่ายเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังได้ประสานกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดใกล้เคียง เพื่อให้เข้าศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ เพื่อยกระดับคุณภาพ ทั้งนี้ สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อให้แนวทางในด้านการพัฒนาผลผลิต อาคารสำหรับการผลิต การแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ และยกระดับกลุ่มปลานิลคุณภาพคอลาด ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่ตำบลบางบ่อ และเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มเกษตรกรอื่นๆในพื้นที่ต่อไป